สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเมนู ผัด พริกแกง ใส่หมูสามชั้น ผักของเราก็คือ ต้นหอมแล้วก็ขึ้นฉ่ายค่ะ เครื่องปรุงรสเราก็จะมี ผงปรุงรสน้ำปลาซอสหอยนางรม รวมไปถึง ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำดื่มค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ไฟอ่อนๆค่ะ เอาพริกแกงตามลงไปค่ะ เดี๋ยวเจียวพริกแกงให้หอมๆก่อนนะคะ น้ำมันพืชที่เราใส่ลงไปก็ใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะได้ ส่วนของน้ำมันที่ออกมาจากหมูสามชั้นอีกส่วนหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเร่งไฟขึ้นนิดนึงค่ะ ตามต่อด้วยหมูสามชั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยว ผักคลุกเคล้าให้เข้ากับพริกแกงเผ็ดพริกแกงแดงนี้ให้ จนมั่นใจว่า เนื้อหมูของเราเกือบสุกดีนะคะ หมูสามชั้นนี่แหละค่ะเกือบสุกดีแล้วเราก็จะค่อยๆปรุงรสค่ะ เดี๋ยวให้เขา ยุบตัวกว่านี้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้เขา ยุบตัวกว่านี้นิดนึงนะคะ ตอนนี้หมูสามชั้นของเราก็เริ่มสุกแล้ว ตามต่อด้วยผงปรุงรสค่ะ นี่ผง น้ำปลาค่ะ นิดนึงนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำมันหอยค่ะ คลุกเคล้าเครื่องปรุงให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ เคี่ยวเข้าไปก่อนสักระยะหนึ่งก่อนนะคะ แล้วค่อยชิมรสค่ะ ลืมเติมน้ำตาลค่ะ เติมน้ำตาลด้วยนะคะ ชิมรสค่ะ แซ่บแล้วค่ะ ที่เราเตรียมไว้นี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ทั้งขึ้นฉ่ายและต้นหอมค่ะ รอให้ผักเขาสลดนิดนึงนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่จานเลยค่ะ น่ารับประทานไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ ตักใส่จานกันเลย กินผักเยอะๆ กินเนื้อสัตว์ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายด้วยนะคะ ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ เมนูผัดพริกแกงหมูสามชั้น ขึ้นฉ่ายและต้นหอมค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะ